On the right track, baby, I was born this way. Don't hurt yourself and regret. Just love yourself and
เสื้อผ้ารูปแบบการแต่งหน้าและวิกผมสีฟ้าสด ย้ำความชัดเจนในอัตลักษณ์ด้วยรองเท้าหนังสั่งตัดความสูงถึง 12 นิ้ว ที่ต้องหัดเดินและเต้นถึงเดือนเต็ม จนอิสเรศกมลวาทินหรือไอซ์วัย 16 ปี คล่องแคล่วอย่างที่เห็นค่ะ นี่เป็นหนึ่งใน Little Monster แฟนคลับชาวไทยที่มาปักหลักรอกับเพื่อนสนิทอีก 4 คน กว่าสัปดาห์ภายในเต็นท์ส่วนตัวที่ร้อนอบอ้าว ความชื่นชอบจนเข้าขั้นคลั่งไคล้มาจากเหตุผลส่วนตัว ยิ่งได้ใกล้ชิดผ่านสื่อออนไลน์ ก็ง่ายแก่การทำความรู้จักไอดอล
ถ้าเกิดประเทศไหนอย่างฟิลิปปินส์จะไม่ทวิตถึงเลย คือเพราะว่ามีเรื่องมีปัญหาคือแบบแล้วพอมาที่ไทยแลนด์ของเราคือแบบ นางทวิตนางเล่นนางไปผับไปบาร์ไปที่คาบาเร่โชว์แบบแสดงว่านางต้องแบบมีความสุขที่อยู่ที่นี่ใช่ ขอให้แบบสนับสนุนเพศที่สามให้แบบให้มีเพศที่สามมีจุดยืน แล้วก็ คือนางจะบอกให้คือเรียกอะไรสร้างมูลนิธิ Born This Way Foundation อันนี้ส่วนนี้ด้วยคือแบบนางจะสร้างให้คนที่ถูกเหยียดหยามถูกรังแกแบบให้มีความกล้าที่แบบเคยมีเด็กคนหนึ่งตายเพราะว่าถูกเหยียดหยามในโรงเรียนอย่างนี้ก็เลยแบบนางก็เลยสร้างเรื่องนี้ขึ้นมา
ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ แต่ตอนนี้เขาก็ไม่ว่าแล้ว
แฟนเพลงหลายคนอยู่ในช่วงปิดเทอม จึงเลือกมารอเก็บความทรงจำแรกตอนประตูทางเข้าเปิด และได้เป็นคนแรกที่ผ่านเข้าไป เพื่อหวังได้ monster พิษคีจากมือ monster ตัวแม่ ที่ระลึกสำหรับคนแรกที่ผ่านเข้าไปชมคอนเสิร์ตใน World Tour แต่ละประเทศ สร้างปรากฏการณ์ให้แฟนเพลงเกาหลีและญี่ปุ่น ค้างแรมรอเธอมาแล้ว นับเป็นหลักการตลาดที่ดึงดูดใจแฟนเพลงได้ ไม่แพ้การขายโชว์ที่แปลกอลังการ ตามแบบฉบับเลดี้กาก้ากว่าจะได้ชมคอนเสิร์ตเลดี้กาก้านั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ดูอย่างวิกผมนี่สิคะหลายคนก็ต้องเตรียมพร้อมหลาย ๆ อย่างนะคะ บางคนต้องมานอนรอถึง 7 วันเพื่อจะรอคอนเสิร์ตและเข้าไปเป็นคนแรกนะคะ แต่ว่าอยากจะถามความรู้สึกของคนรุ่นใหม่ที่ชอบเลดี้กาก้าอย่าเพิ่งนะอันนี้วิกใคร
น้องไอซ์ครับ
น้องอายอ่ะพี่คืนก่อนโอ้โหตายแล้วร้อนนะเนี่ยนะคะ มันมีในมุมที่หลายคนมองว่าถูกต้องและไม่ถูกต้องถึงต่อต้านใช่ไหมมีบางอย่างแม้ที่แม้เราจะรักเขาแต่มองว่าไม่น่าทำขนาดนั้น
ก็
แรงไปนะ
ถ้าอย่างเรื่องศาสนา ก็จะมีอยู่กรณีหนึ่งเนาะที่เธอเอารูปไม้กางเขนมาปักหมุดเป็นรูปไม้กางเขนที่กางเกง อะครับครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าคนที่เขานับถือศาสนาอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมองว่าแรงไป
ตรงนั้นเราอยากให้เบานิดนึง
ใช่ก็ถ้าเปรียบเหมือนศาสนาพุทธของเราก็เหมือนแบบ
ก็แย่เนาะ
เป็นสัญลักษณ์แล้วไปไว้ตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ
เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ด้วยแนวเพลงหรือว่า อะไรที่แบบว่า ทำให้น่าเราบอกว่าด้วยแนวเพลงหรือว่าด้วย ความแรงของโชว์ของอะไรเงี้ยทำให้แบบเธอเป็นสิ่งเป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจครับทำให้เราชื่นชอบตรงนี้
อ๋อน้องเด็กเมื่อวาน
ภูมิใจที่สุดค่ะเมื่อความตั้งใจที่ไปรอรับนักร้องดังระดับโลกที่สนามบินทำให้ได้ภาพถ่ายตัวเองเคียงข้างนักร้องในดวงใจฐานิตาวงศ์ประเสริฐวัย 17 ปี เป็นอีกคนที่เตรียมนอนพักที่นี่ในคืนนี้ เธอออกปากว่าโชคดีกว่าเพื่อนๆที่พ่อแม่เข้าใจและยังให้บัตรคอนเสิร์ตราคา 7,000 บาทเป็นของขวัญหลังสอบเข้าคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สำเร็จ
คือเขาเป็นนักร้องที่ไม่ได้เก่งแต่เรื่องร้องเพลงแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจทุกๆอย่างค่ะ คือเขาเก่งเขาแบบหลุดโลกแต่ก็แบบลึกๆแล้วเขาเป็นคนที่แบบจิตใจดีมากอย่างเมื่อวานเห็นเขาแบบยิ้มตลอดแล้วก็แบบไม่หยิ่งอะค่ะ
The singer not disappointing with a revealing dress.
ทัวร์คอนเสิร์ตครั้งแรกในเอเชียของเลดี้กาก้าในชื่อ The Born This Way Ball ประเดิมที่เกาหลีใต้ แม้แฟนเพลงจะให้การต้อนรับด้วยการจำหน่ายบัตรหมดในเวลาอันรวดเร็ว แต่ด้วยเสียงประท้วงของกลุ่มคริสเตียน แม้มีจำนวนเพียงน้อยนิด ก็ทำให้รัฐบาลจำต้องลดความกดดัน ด้วยการกำหนดอายุผู้เข้าชม ห้ามต่ำกว่า 18 ปี และถูกต่อต้านในหลายประเทศยกเว้นญี่ปุ่นและไทย ทันทีที่ศิลปินสาวมาถึงได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ว่ามีแฟนเพลงชาวไทยมาต้อนรับอย่างเนืองแน่น แถมทิ้งท้ายอย่างอารมณ์ขันนะคะว่าจะไปหาซื้อนาฬิกาโรเล็กซ์ปลอม คอนเสิร์ตในเมืองไทยครั้งนี้จะแสดงเพียงรอบเดียวกว่า 50,000 ที่นั่ง บัตรราคาตั้งแต่ 1,500 บาทถึง 7,000 บาท แม้หลายประเทศจะคัดค้านการแสดงที่ล่อแหลมของเธอว่าขัดต่อวัฒนธรรมอันดีงาม แต่ผู้จัดในประเทศไทยให้เหตุผลว่าคอนเสิร์ตของเลดี้กาก้าจะช่วยกู้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยว่าได้กลับมาสู่ภาวะปกติแล้ว อภิยาฉายจันทิพย์ ThaiPBS รายงาน